สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหายามกับดักปลาครับพี่น้อง แต่ว่าเนี่ยครับมีเข้าเจ้ามาหาสักซุ่มแต่เช้าๆนะครับ ผมก็สิมายามมื้อนี้ใส่ม่องไว้ครับใส่ม่องไว้น้ำขุ่นๆ นี่ครับผม มื้อนี้สิมายามกับดักปลา
อย่างที่เด็กก็ยังว่าเหมือนกันน้อย
<laughs>
โอ้ย
ตัวหน่อยบ่เอา
ว่าดีละ
<laughs> ผมมา ผมกลางม่องไว้นำเลยนี่ กลางม่องไว้นำไว้ ยามม่องกัน
ออกไปเลย
จะมีปลาขาวบ่เห็นได้เลยเนาะ
เยี่ยมเลย อีเอ็นอีอุ้ม
ครับมาเบิ่งม่องกันครับพี่น้อง
มาครับ
นี่ครับ
อุ้ม
ซักซุ่ม
อุ้มหนังในใบอ่ะนะ
ส่วนใหญ่ก็ซักซุ่มกันครับ
หาน้อง
พี่น้องบ้านหนองบัว <laughs> นี่กับน้องก็เริ่ม
ว่า
เละเบิดแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้ผมใส่ม่องไว้นำม่องสิถือบ่
ลงกลางเขาพอปูเอาหัวมาวางเลย
นี่ครับ
กลางเหนือสิมีจังซี่ก็คนมายำ
เจ้านี่เห็นสามคนก่อนครับเนี่ย
เอาว่าเป็นน้องของน้ำมาของ
อ้าย มองมาแล้วโอ้ยเน่าเบิด
ตายแล้วเนา
จริง เอ้ยเน่าเน่าไว้ถึงน้ำมันขุ่นขึ้นมาหรอ
หมอแก่มาอยู่หมอแก่ ว่าน
มองย่านบ่คืออยู่นี่ มีปลาบ่ปลาขาวปลาเขียว
คนเป็นลูก
<laughs> เน่า เน่าซ้ำนะผม
เดี๋ยวเรามองดู
นี่ใส่ทั้งม่องทั้งหลอบอันใดสิมัน ม่องนี่ย่านบ่คืออยู่ครับพี่น้อง ปลาเข็งเนี่ยมันตายเบิดครับ
ยังไง
เก็บกันครับ คือบ่ล่ะพี่น้องม่วง เออ ตาบ่ค่อยถือตัวมองพี่น้อง โอ้ นี่ครับปลาขาว ปลาขาวปลาขาวปลาขาว คือบทถือได้หลายนี่พี่น้องปลาขาว ไป
มันคือเก่าละโงก
ปลาขาวปลาขาวปลาขาว
ก็แล้วแล้วแล้ว
ปลาขาวบัวหลายตัวน้องเนี่ย
มันถามหาอยู่หัน เสือเอาเสือหันตัวทำ แทง ตัวหันบ่ซักบ่เคยเตะซุ่มนี่เสีย
ฝนลิ่นมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งรอบกันครับมาที่นี่มองบ่ถือ รอบกับสิกู้นะครับมื้อนี้ มีแต่ปลาเคียงหน่อย
เฮ้ยงั้นนี่เอาสุ่มเลยดิ
มื้อนี้ผมสิกู้แล้วครับรอบเพราะว่า มันเริ่มแตกแล้ว พอแล้วครับ
ไว้ว่านี่กองขาเขาเนาะ
<laughs> เอ้ย สิกู้แล้วละรอบก็ได้
เบ็ดง่ำเขาปลากินมันล่าออก
ครับ กู้ให้ผู้อื่นใส่น้ำก่อนรอบ <laughs> หาแนวดักไหม มาถือตัวนี้ เริ่มเบิดแล้วตัวตัวไง
ตาย
หอดไม่บาด
มันตีงบ่พอเดี๋ยวนี้มันต่ำบ่เดี๋ยวนี้
ไม่เด้อบ่เคยต่ำหาจกเอาโลดได้เด่น
<laughs> รอบก็
เอาเสือมาตึกห้ารุ่นเฮา
ได้ปลาคอใหญ่บ่ตาเสือด
ไอ้นี่ก็รุ่นเขารอดเจ้าตัวนั้นแล้ว
<laughs>
มีหาตัวไปเงือดข้างหัวไปแตก
แล้วจอบบ่อนเด้
จอบอยู่ปลาตัวปันให้ไหนจังยั่งยั่งอยู่หั่นนะ
เก่งตบคอ รอบบ่เข้าแล้ว เหลือได้บาทที่นี่รอบเก็บเลยเด้
แห้งจริงแห้งจะถึง มีเพื่อนเล่นกันเลยอยู่แถว
เอา คือจังดิน นี่ยังดินเนาะปลาคอ ตัวหน่อยอยู่ยังเขามายังเขามาให้อยู่นี่ <laughs> ยังเขามาให้อยู่
อืม
ยังเขามาให้อยู่ครับพี่น้อง
ทำกินเองเลย
ปลาคาง
ปลาขึ้นสิ
คางพุ่นเรื่อง
พวกนี้ปลาอยู่
มองไหนมันหลายปกติป่ะ เออเออฟังทั้งบัวเห็นบ่
อืมว่าได้ย้อนจักโต
ทั้งนี้บ่ถือ กลับไปลุ่มกันได้หลายนั่น
อ่านบ่สอดเย็นมันแตกเบิดเลย วางแผนบ่ถูกแล้ว
หลังนี้เป็นจังไดรอบ บ่เข้าอีกจักโตบ่ ตะเคียงหน่อย เบิดคักๆหูแล้ว เก็บแล้วรอบปลาที่นี่ครับ ครับพี่น้องบรรยากาศหาปลา บรรยากาศหาปลาอีสานบ้านเฮา หาซักซุ่มครับ นี่ครับ บรรยากาศ
แล้ว พอเขาสิมาซ้อมซ้อมเบิ่งนั่น
บรรยากาศหาปลา
ระวังดีๆรถเฮียนน่ะสงนั่น
เขาซ้อมเบิ่งแล้วว่าติ เขาซ้อมเหตุการณ์เบิ่งแล้วเขาสิมาใหม่
ถ้าค่ายพ่อมันน่ะ
นี่ครับ อีสานบ้านเฮา
อันเอาโดนนั่นล่ะ
มันครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานมัน ปลากันเริ่ม เริ่มลอยลอยแล้วครับ นี่ครับผม มาได้อีหยังเนี่ยพี่น้องในมื้อนี้ ปลาสลิด ปลาคอ นี่ครับปลาขาว ขาวปลา นี่ครับปลาขาวปลาเข็ง ม่องบ่มานครับรอบกับบ่ถือปลาเริ่ม เริ่มเบิดแล้ว <laughs> กู้แล้วครับรอบ แล้วผมสิเก็บแล้ว ได้ปิ้งหีบหนึ่ง หีบหนึ่งพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศการหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮา ปุ่น ซักซุ่ม มื้อนี้เพิ่นก็ มากันแต่เช้าครับผมก็ ปลาก็เริ่มหน่อยครับผมเริ่มเบิด คนหาหลาย นี่ครับ เงียบกิ๊บ มื้อนี้ ครับผมมื้อนี้หากินแบบบ้านๆกะ มายามมอง มายามมอง ติดบ่ดีครับติดบ่ดีแล้วก็มาเบิ่ง บรรยากาศพี่น้องเพิ่นหาปลาครับเพิ่นก็มาหาซักซุ่ม ซักซุ่มหาบ้านแหหาหยังกันไปตามวิถีชาวบ้านเฮาแหละครับพี่น้อง ได้หน่อยได้หลายก็แล้วแต่มือครับนี่มันเริ่มเบิดแล้ว <laughs> มันเริ่มเออมันเริ่ม เริ่มซ่าแล้วครับคนมาหาหลายก็เริ่มจางแล้วปลาผมก็กู้ครับรอบกู้ทุกอย่าง เดี๋ยวก็สิไปหา หม่องใหม่ครับ <laughs> หาไม้ใหม่ เดี๋ยวต้องหาวิธีใหม่มาดักมันครับผมรอบ แรกๆนะเขาดีอยู่หลังๆนี่ก็ เขาปลาคอตัวหนึ่งปลาเค็งหน่อย ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่ากับผม หากินแบบบ้านๆก็สิมี วิถีชาวบ้านแบบบ้านๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันกับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ